สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วเช่นเคยนะคะ กับการบวกลบเลข โดยใช้นิ้วมือแบบจินตคณิต วันนี้เรามีโจทย์ด้วยกันทั้งหมด 10 ข้อ ถ้าพร้อมแล้ว เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ข้อที่ 1 8 ลบ 3 บวก 8 เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 2 7 บวก 9 บวก 8 เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 3 5 บวก 8 บวก 9 เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 4 9 ลบ 4 บวก 8 เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 5 5 บวก 8 บวก 8 เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 6 60 บวก 80 บวก 8 เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 7 70 ลบ 20 บวก 80 เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 8 51 บวก 80 ลบ 20 เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 9 81 ลบ 21 บวก 80 เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 10 52 บวก 7 บวก 80 เขียนคำตอบค่ะ เรามาดูเฉลยกันเลยนะคะ ข้อที่ 1 ตอบ 13 ข้อที่ 2 ตอบ 24 ข้อที่ 3 ตอบ 22 ข้อที่ 4 ตอบ 13 ข้อที่ 5 ตอบ 21 ข้อที่ 6 ตอบ 148 ข้อที่ 7 ตอบ 130 ข้อที่ 8 ตอบ 111 ข้อที่ 9 ตอบ 140 ข้อที่ 10 ตอบ 139 เป็นยังไงกันบ้างคะ ทำถูกทั้งหมดกี่ข้อเอ่ย น้องๆสามารถฝึกฝนให้เก่งขึ้นเรื่อยๆได้นะคะ โดยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามโจทย์ใหม่ๆ กับจินตคณิตของเรา แล้วพบกันใหม่ค่ะ